ผู้ป่วยมะเร็งทานพอลลิตินอย่างไรดี Update ข้อมูล 2022 สวัสดีครับ หลายๆคนเองเข้ามาปรึกษากับผมนะครับว่าโอ้โค้ชไอซ์แล้ว เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของมะเร็งเนาะเราจะทานอะไรยังไงดีก็อย่างที่รู้นะครับว่าถ้าปรึกษาทางผมนะครับผมเป็นศาสตร์แบบองค์รวมเนาะเราก็จะเน้นร่างกายผมใช้สามสอนะในการดูแลสุขภาพในทุกๆโรคเลยครับไม่ใช่ว่าแค่มะเร็งนะฮะสอแรกครับก็คือในเรื่องของการอะไรฮะลดสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเราทำยังไงก็ได้ให้สารเคมีเข้าสู่ร่างกายได้น้อยที่สุดก็คือเราเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะสอที่2ก็คืออะไรครับขับสารพิษออกดูแลเรื่องการขับถ่ายของเราให้ดีเพราะโรคทุกโรคนะบิดาทางการแพทย์ชาวตะวันตกเขาบอกไว้ชัดว่าเกิดจากลำไส้ทำอย่างไรได้ครับให้ร่างกายเราขับถ่ายได้ดีหรือคิดอะไรไม่ออกก็เติมพวกไฟเบอร์เข้าไปนะครับร่างกายก็จะแข็งแรงต่อมาก็คือเติมสารอาหารเข้าไปเนี่ยครับอันนี้ครับถึงจะเข้าโหมดในเรื่องของตัวที่ผมเลือกใช้ในตัวที่เป็นพอลลิตินนะครับเพราะพอลลิตินก็คือสารอาหารที่มันหลากหลายมีวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนที่จำเป็นแล้วก็ไฮไลท์ของเขานะครับที่ผมยังแนะนำให้พวกเราได้เลือกทานสำหรับคนที่มีปัญหาโรคมะเร็งเนาะสารอาหารของเขามันมีตัวพามันสามารถนำพาสารเหล่านี้ไปถึงเซลล์ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็แปลว่าเป็นประโยชน์กับร่างกายเราจะทานอย่างไรก็ถ้าเป็นสารองค์รวมดูแลระบบร่างกายให้ทำงานดีระบบอะไรบ้างนะครับก็ตั้งแต่การช่วยในเรื่องเติมสารอาหารบำรุงในกระบวนการทำงานของต่อมไร้ท่อเพิ่มออกซิเจนในเลือดช่วยร่างกายขับสารพิษเติมพวกโปรไบโอติกเข้าไปแล้วก็ช่วยในเรื่องสารที่เข้าไปต้านอนุมูลอิสระที่มันมีเยอะมากขึ้นก็จะช่วยให้ร่างกายทำงานได้ครบถ้วนแนะนำครับถ้าคนเป็นไม่เยอะหรือเพิ่งเริ่มเป็นถ้าแบบมีงบน้อยนะเอาแบบงบน้อยสุดก่อนเลยนะครับแนะนำว่าทานให้ได้2ตัวคือตัวโพลิตันโพลิทอลนะ2ตัวนี้นะครับก็จะช่วยเราได้เป็นอย่างดีแล้วแหละต่อมาครับถ้าคนคิดว่ามีกำลังขึ้นมานิดนึงนะ และอยากได้เพราะตัว wheatgrass อีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจเพราะ wheatgrass เนี่ยมีงานวิจัยรองรับค่อนข้างจะเยอะนะครับในเรื่องของการให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะ 1 2 3 ในการใช้แล้วก็การฟื้นตัวได้ดีด้วยอาจจะเป็นงานวิจัยจากทางตะวันออกกลางก็เยอะนะครับในส่วนตรงนี้ก็ลองไป research ได้นะข้อมูลมีทั่วไปอยู่แล้วเราหาได้ต่อมาถ้าคิดว่าเรามีกำลังนิดนึงนะที่แบบไหวเนาะก็ทานให้ครบ5ตัวนะก็เติมอะไรไปอีกครับเติมโพลิทักเติมโพลิแท็บเข้าไปนะก็ช่วยให้เรามีกำลังมีแรงนะออกซิเจนในเลือดอะไรในการทำงานได้ดีโพลิทักคือโปรไบโอติกครับเป็นตัวโปรไบโอติกที่เป็นสายพันธุ์ SF68 ที่ทนต่อกรดเรากินเข้าไปก็จะเสริมให้แบคทีเรียในลำไส้ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็นการเติมเนาะคือเป็น shortcut แล้วกันคือเติมมันเข้าไปเลยแต่ซึ่งโปรไบโอติกจริงๆในร่างกายทุกคนมีอยู่แล้วถ้าเราให้พรีไบโอติกเขาเข้าไปเขาก็จะเดินเติบโตได้แต่อาหารที่ดีแค่นั้นเองส่วนใหญ่เราเติมอาหารไม่ดีเขาก็เลยมีน้อยลงโอเคไหมครับก็ง่ายๆทาน5ตัวนี้ก่อน ร่างกายก็จะดีขึ้นแล้วนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาค่อนข้างจะเยอะหรือเป็นมะเร็งที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรือมีก้อนเนื้อที่มันใหญ่และอยากได้สารอาหารที่มันมากขึ้นเข้มข้นขึ้นผมก็แนะนำว่าเติมพอลเลนพัทเข้าไปพอลเลนพัทตัวนี้ก็เป็นสารอาหารที่เข้มข้นที่สุดในตระกูลพอลิตินแล้วล่ะแล้วก็แพงที่สุดด้วยแต่มีแค่40 เม็ดด้วยนะแต่ก็มาเขาเป็นตัวที่มีความเข้มข้นสูงฮะได้ประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ถ้าคนที่ทานอาหารไม่ค่อยได้กินน้ำได้น้อยกินอะไรไม่ค่อยได้ก็เติมพวก Mix Pollen เข้าไปคือผู้ป่วยจะได้น้ำเยอะขึ้นนะครับเขาเป็นตัวชงดื่มตัวเดียวนะครับที่อยู่ในตัวแบรนด์พอลิตินเนี่ย Mix Pollen เนี่ยเราสามารถเข้าไปชงแล้วก็ดื่มให้กับเขาได้นะมันเป็นเกสรดอกไม้ที่เขาทำออกมาเพื่อให้คนที่ไม่ชอบทานกลิ่นมันฮะเหม็นๆหรือเป็นเม็ดๆเนี่ยทำเป็นแบบชงดื่มให้คนกินได้ง่ายขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วมีการผสมกับกลุ่มเบอร์รี่มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ควรเสริมให้และนั่นนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเราเป็นเยอะๆแล้วนะครับและอยากต่อสู้กับโรคร้ายมีโอกาสต่อสู้ได้มากขึ้นก็แนะนำว่าไม่ซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะก็กินไปเลยครับ7ตัวที่ผมบอกมา7ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายในมิติที่ผมบอกนั่นเองนะก็จะช่วยได้ในลักษณะนั้นคือหลักการโปรตีนก็คืออาหารเสริมเนาะเติมให้ร่างกายเราได้สารอาหารครบและถ้าเราเข้าใจตามข้อมูลที่ผมได้ให้ไว้ก่อนหน้านี้ร่างกายครับพอเราได้สารอาหารที่มันดีกับประโยชน์ร่างกายเขาเกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูแล้วก็ต่อสู้กับโรคร้ายได้มากขึ้นนั่นเองดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับพวกเรานั่นแหละนะครับก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะมาสอบถามผ่านช่องทางไลน์ข้างล่างก็ได้นะครับหรือว่าเข้ามาปรึกษาผมโดยตรงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำนะช่องทางจำหน่ายของผู้แทนนะที่มีความเชี่ยวชาญให้นะครับที่เขาดูแลเคสเยอะๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็ชี้ช่องให้เนาะก็ไปสามารถสั่งซื้อกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้เลยนะครับก็โอเคถ้าใครต้องการข้อมูลอะไรพิเศษหรือว่าอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ที่เป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผ่านช่องทางนี้ได้เลยและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ